ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรานะครับที่เราควรจะทราบไว้นะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในเรื่องของความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญาเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วในแต่ละประเภทเนี่ยเขาเรียกว่าความผิดในเรื่องของอะไรนะครับ อันแรกเลยนะครับความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการลักทรัพย์การลักทรัพย์ก็หมายถึงการเอาของผู้อื่นไปโดยที่ไม่บอกนะครับก็เราเรียกว่าการลักทรัพย์นะครับต่อประเภทต่อมานะครับเราเรียกว่าวิ่งราวทรัพย์นะครับยกตัวอย่างเช่นการที่โจรเนี่ยวิ่งมากระชากสร้อยคอออกไปจากคอของเรานะครับเป็นการดึงเอาทรัพย์ของเราเนี่ยไปซึ่งหน้านะครับตรงนี้เขาเรียกว่าวิ่งราวทรัพย์นะครับ ต่อมานะครับการชิงทรัพย์การชิงทรัพย์ก็หมายถึงการทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาทรัพย์ของเราไปนะครับ ต่อมานะครับการปล้นทรัพย์นะครับการปล้นทรัพย์เนี่ยก็หมายถึงการที่มีบุคคลตั้งแต่สามคนขึ้นไปนะครับมาร่วมกันเอาทรัพย์ของเราไปเนี่ยเรียกว่าการปล้นทรัพย์นะครับต่อมาการกรรโชกทรัพย์การกรรโชกทรัพย์ก็หมายถึงการข่มขู่นะครับแล้วก็จะเอาทรัพย์สินของเราไปเนี่ยเราเรียกว่าการกรรโชกทรัพย์นะครับ ลักษณะต่อมานะครับก็คือการรีดเอาทรัพย์การรีดเอาทรัพย์เนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าไม่ให้ทรัพย์สินนั้นก็จะเอาข้อมูลของเราไปแฉ นะครับโดยอาจจะเป็นความลับหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความอับอายนะครับก็เป็นการรีดเอาทรัพย์นะครับต่อมานะครับ เป็นเรื่องของการฉ้อโกงทรัพย์นะครับการฉ้อโกงทรัพย์เนี่ยก็คือการหลอกลวงนะครับหลอกแล้วก็เอาทรัพย์ของผู้อื่นมาเราเรียกว่าฉ้อโกงทรัพย์นะครับ ต่อมาการยักยอกทรัพย์นะครับการยักยอกทรัพย์เนี่ยยกตัวอย่างเช่น ทำงานให้บริษัทนะครับแล้วก็แอบเอาเงินของบริษัทไปตรงนี้นะครับเราเรียกว่าการยักยอกทรัพย์นะครับต่อมาการรับของโจรนะครับการรับของโจรก็คือการเอาของต่อจากคนอื่นนะครับก็คือโจรที่ขโมยมาเนี่ยแล้วเราก็ รับซื้อเอาไว้นะครับตรงนี้เราเรียกว่าการรับของโจรนะครับต่อมาการทำให้เสียทรัพย์นะครับการทำให้เสียทรัพย์เนี่ยก็คือทำให้ทรัพย์สินของผู้คนอื่นเนี่ยเสียหายแต่ว่าไม่ได้เอาทรัพย์สินนั้นไปนะครับ ต่อมานะครับการบุกรุกนะครับการบุกรุกก็คือการเข้าไปในบ้านของเรานะครับเพื่อที่จะไปเอาทรัพย์สินของเราเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าการบุกรุกนะครับนี่ก็คือความผิดต่างๆที่เกี่ยวกับทรัพย์ในคดีอาญานั่นเองนะครับซึ่งสาระความรู้ตรงนี้นะครับจัดทำและเผยแพร่โดยกระทรวงยุติธรรมนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะสอบถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะครับคุณผู้ชมก็สามารถโทรได้ที่สายด่วนยุติธรรมหมายเลขหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะครับ